สวัสดีค่ะพี่น้องคะสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ช่องน้องจินลำเพลิน Official ค่ะพี่น้อง ตอนนี้ฮอดบ้านอีหลาละค่ะ ถึงบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเป็นที่เรียบร้อยนะคะป๊าดมีไฟประดับพร้อมพี่น้อง ป๊าดไฟขึ้นมาตั้งไว้แท้ งานวันที่สามสิบเอ็ดผุ่นไฟตั้งวันที่ยี่สิบหก คือผุ่นตั้งแต่มื้อวานนี่บุหนูบ่ได้สังเกต เช้านี้นะคะเรามาร่วมพิธี ตั้งศาลบ้านน้องอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้องค่ะ มาหอด สายๆจักหน่อยนะคะ วันนี้บ้านน้องอุ๋งอิ๋งมีงาน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> เตรียมงานแล้วนะคะ เริ่มพิธีจักโมงค่ะพ่อ
แล้วก็เริ่มแล้ว
อ๋อ ประมาณสองสามโมงนี่แหละเนาะจ้ะ
อยู่สองโมง
สองโมง โอ้
คณะหมอลำ
จ้า <laughs> เลิกแล้วก็มาเลยค่ะพ่อ <laughs> ป๊าด เตรียมแล้วค่ะพี่น้องค่ะ แล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ป๊าดพี่น้อง
อย่าเพิ่งถ่ายพี่ได้ไหมถ่ายของอย่างเดียวอย่าให้เห็นพี่
อ๋อ
เดี๋ยวเขาหาว่า ไม่ใช่หน้า
แม่ครัวเตรียมของแล้ว พ่อ สวัสดีจ้ะป้าดาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่ครัวสวัสดีค่ะ อ่า อ่าอีพ่อมาแต่เหิงจ้ะพ่อ
ออกมาตีสี่ครึ่ง
กับข้าวกับน้ำพี่น้อง วันนี้บ้านน้องอุ๋งอิ๋งมีงานนะคะ ตั้งศาลค่ะพี่น้องค่ะ แม่ครัวเตรียมตัวแล้ว
ได้หลายจุดครับ
เห็นเห็นกล่องก็เลยใส่หน่อยบ่
เดี๋ยวเราก็ทำครับ
เราไปส้มข้างบนก่อน นี่ก็ตำแจ่วตำป่น บรรยากาศเย็นนะคะพี่น้องคะเย็นเย็นเย็น นึกว่าจะไม่หนาวไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมาเลย เมื่อคืนนี้อากาศดีนะคะ ไม่หนาว สวัสดีค่ะ ว้าว เพิ่นก็เฮ็ดแล้วเร็วแท้วะ เพิ่นปรับดินเมื่อวานพี่น้อง สงสัยวันนี้ก็ได้เทมั้ง แต่ว่าไม่น่าจะมาเทนะคะ เพราะว่าวันนี้เรามีงาน บ้านแม่หน่อยมีงาน เนาะ ใส่ลวดใส่เหล็กแล้ว โอ้ เอาดินมาเทตรงนี้เต็มอายะเลย จ๊ะเอ๋คนสวย สวัสดีค่ะ ชมบรรยากาศข้างบนค่ะพี่น้อง บนดาดฟ้าสวยมาก บรรยากาศตอนอีพ่อกานต์ชัยถ่ายแฮ่งงามค่ะพี่น้องค่ะ ช่วงหว่างตีห้าหกโมงเช้า บรรยากาศ บรรยากาศดีสวย จิบกาแฟอร่อย ถ่ายมุมนี้ก็สวยนะคะ บรรยากาศข้างเทิงบ้านอีหล่าค่ะพี่น้อง เฮ้ย ว่าแต่ขึ้นมาก็ลมโลดเนาะ บรรยากาศดีนะคะ ตอนเช้า มื้อนี้กะ มาเอาโชคเอาลาภนำกันเด้อค่ะพี่น้อง วันนี้วันดีนะคะฤกษ์งามยามดี บ้านอีหลาตั้งศาลพระภูมินะคะ ถือว่าเป็นวันดีนะคะ อีกหนึ่งวัน ให้อยู่ดีมีแรง เจ้าที่เจ้าทางปกปักรักษานะคะ จั่งใดมื้อนี้ก็ฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เบิ่งคลิปน้องจินติดตามคลิปน้องจินนำแหน่เด้อค่ะ มาเอาโชคเอาลาภนำกันแล้วก็มาร่วมพิธีตั้งศาลพระภูมิบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนำกันค่ะพี่น้อง มื้อแลงพ้อกันค่ะพี่น้องค่ะบ้านแคนค่ะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเราเปิดทำการที่การแสดงที่บ้านแคน ตำบลธาตุ อำเภอ รัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ค่ะพี่น้อง อำเภอบ้านพ่อเอกตัวนี้ อำเภอบ้านเบาเอกรัตนบุรี มื้อแลงพ้อกันเด้อค่ะ มาให้กำลังใจทีมงานเฮาหลายๆเด้อจ้า พบกับเราทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง พ้อกับน้องอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้อง ตอนนี้หล่าก็พักผ่อนอยู่นะคะ เดี๋ยวอีกจักหน่อยเพิ่นก็ตื่นมาร่วมพิธีค่ะพี่น้องค่ะ วันที่หนึ่งก็ขึ้นบ้านใหม่อีหลาเด้อค่ะพี่น้อง นี่ขึ้นบ้านใหม่นะคะ หนึ่งมกราสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้นบ้านใหม่น้องอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้อง วันที่สามสิบเอ็ดส่งท้ายปีเก่าเข้าดาวกะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง เปิดทำการแสดงอยู่บ้านอุ๋งอิ๋งคือกันค่ะพี่น้อง โรงเรียนบ้านหนองคูนะคะ อำเภอเมืองศรีสะเกษค่ะพี่น้องค่ะ เฮาเบิ่งหมอลำเสร็จ เฮาม่วน เฮาซื่นนำกันเสร็จกะ วันที่หนึ่งยามเช้ากะ เฮากะมาแสดงความยินดีขึ้นบ้านใหม่กับน้องอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้อง เชิญชวนพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ทุกคนนะคะ มาร่วมกันแสดงความยินดีกับความสำเร็จของอีหล่านะคะ วันที่หนึ่งมกราคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ พี่น้องคะ เอ้า ดีใจยินดีนำลูกทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่ลูกสาวเฮ็ดขึ้นสร้างขึ้นก็ขอแสดงความยินดีนำ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ก็ต่อไปนี้ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆค่ะพี่น้อง สิ่งดีๆ แนวดีๆ เข้ามาในบ้านในเรือนเข้ามาในชีวิต สิ่งใดบ่ดีก็ให้เพิ่นปัดกวาดออกจากชีวิตนะคะ รวมทั้งพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นำค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวพ้อกันกับจริงคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ